โอเคค่ะนี่สิ
สวัสดีครับ เอฟ ซี <laughs> In the
<laughs> Snow coming.
snow coming นะนะก็ยอมว่าโอเค
<laughs> โอเคเฮ้เด้อ
Hej då. Bye bye.
<laughs> บายบาย
Take care.
หิมะตกค่ะทุกคนพ่อใหญ่ก็เอารถออกจากโรงรถมาเตรียมไว้ให้ข่อยแล้วนะคะ เราไปทำงานกันนะคะ โอ้ย หนาว มื่นพร้อมนะคะเมื่อนะหิมะเปียกนะคะ หิมะตกพร้อมกับฝนนะคะ เบิ่งค่ะทุกคนมืดมากนะคะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน หิมะ พายุหิมะนะคะ ลมก็แรง แต่ว่าหิมะน่ะเป็นอ่ะเม็ดน้อยๆฝอยน้อยๆนะคะ ปะค่ะเราไปทำงานมาทำงานนำกันนะคะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปคุยกันที่บ้านนะคะทุกคน หนาวหนาวเหมือน <laughs> มาเริ่มทำงานกันนะคะเราค่อยไปคุยกันที่บ้านนะคะทุกคน ทุกคนเบิ่งหิมะป๊าดพายุหิมะโทษโทษโทษของมาส่งพอดีค่ะทุกคนโอ้ยเบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่งป๊าดหิมะตกนะคะ
Det är en vit jul
เอ้ย
Nej. Nej, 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 nej. Det blir en helt annan runda idag. Jag har varit i Påryd och gett special. Nej. Tack och lov, vi slipper.
ทุกคนตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ กลับบ้านกันนะคะบ่ได้ถ่ายอ่าคลิปในที่ทำงานให้ทุกคนเบิ่งเลย เพราะว่ามื้อนี้คนหลายหลายทุกคนหลายคักหลายแน่ลูกค้านะคะ เพราะว่าอยู่อ่าหน้าร้านนะเขามีการจับฉลากนะคะ ทุกคนนั่นแหละ <laughs> คนก็เลยหลายแล้วก็สินค้าก็มาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านนะคะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนอันนั้นคงจะเป็นนะรถลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งมาจิบกาแฟน้ำพอ <laughs> เบิ่งนะคะคันแดง สงสัยมาถึงแต่ตัดไม้ <laughs> มื้อนี้แกใส่ใส่รถคันหน่อยเด้อค่ะ รถแกมีรถสี่ประตูอีซูซุอีกคันหนึ่ง เขามีรถหลายคันนะคะ
De där köpte vi där på Citygross. Hej, vad fan heter det?
<laughs>
Mm. Mm.
ทุกคนมื้อนี้ข่อยจับฉลาก
På... Eh,
จับฉลากได้อันนี้ค่ะ
fan hette det?
คือน่ารักมากค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ
Det var billigt som fasen.
จับหก สิบโคนนะคะ
femton spänn kilo någonting.
อ่า อ่าห้าโคน ต่อหนึ่งต่อหนึ่งฉลากนะคะ
femton kronor kilo typ. Ja, man köpte Svensson. Ja, men det var ju länge sedan vi köpte det.
นี่ค่ะทุก คน น่ารัก
Men vill du ha så är det bara att ta ris. Fan, ska vi äta tjugo kilo ris?
มาแล้วค่ะ
Det ska vi tre år.
<laughs> น่ารักแฮงนะ คะ
Nej, ja, jag brukar ju gå och ge mössen.
เบิ่งดูค่ะทุกคน แล้วก็
Ja, till mössen.
แล้วก็ขนมสามได้ขนมสามอย่างนะคะทุกคน
Ja. Mm.
ที่เพิ่นอ่าเพิ่นเฮ็ดเองนะคะเพิ่นก็เอามา
Jättegod mörk.
ร่วมจบ
Det är bra ris här.
จับฉลากเนี่ยค่ะมื้อนี้มื้อแลงก็จะจัดต้นอ่าคริสต์มาสนะคะ
Nej, den ser nästan likadan ut.
ข้อย
Du har god, du har god,
บ่มีอุปกรณ์หลายดอกใส่ อุปกรณ์เก่าตั้งปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ
du har god thai. Det är det viktiga thailändska.
แต่ว่าค่ะมื้อนี้ก็
Jag vet det.
ซื้อของซื้ออันนี้มาห่อ
Mm. Det är jasminris också.
ห่อของขวัญ มื้อ อื่นก็จะไปซื้อ
Det är inget fel på det där. Det är
อ่าของ ขวัญให้หลาน
samma, fast det var inte så.
น้อยสองสองคนนะคะ
Säger
สำหรับอ่าผู้ใหญ่ซื้ออย่างอื่นให้นะคะ
Mm.
<laughs>
<laughs> Förr åt man ju bara sånt.
นั่นแหละ
Det var ju inget, det var ju ingen jasminris. Mm. Okej.
ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งซื้อไวน์ขวดบักใหญ่มาให้ข้อยนะคะ อ่าแต่ว่ามื้อไปพู้นน่ะอ่า
Mm.
ก็จะข้อยกับพ่อใหญ่ก็จะบ่ได้ของขวัญนะคะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้แกเอามาให้
Jag satt Ankares.
แล้วนะคะแล้วพ่อใหญ่ก็เอาไวน์
Det var någon sån här kommunal hundstöd eller vad hette.
อ่ากับอันนั้นให้ให้แกไปนะคะคือหมายความว่ามื้อนี้แลกของขวัญกันแล้ว
Det var inte så
แต่ว่ามื้อไปงานก็จะให้ของขวัญถึงแต่หลาน กับหลาน
Eller vad heter det? Hon var inte det.
กับเหลนนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็ดีจะบ่ต้องอ่าข้อยก็จะได้กินไวน์ไวน์ แบบ
Det där hamnar man i rörpannan så jag
อ่า ฟรีแอลกอฮอล์นะคะบ่มีแอลกอฮอล์ของข้อย
svårt.
แต่ของพ่อใหญ่นะก็มีแอลกอฮอล์ สองจุดสอง ถือว่าบ่หลายนะคะ
Mm.
นั่นแหละ <laughs>
Nej,
ขวดบัก ใหญ่เลยค่ะทุก
jag sitter och rullar på.
คน
Svetsa ju dit en loppvärmare. På plattan. Sen kan du ställa den var du vill ju.
Jävla vetor på soptippen på Kastrina var ju jävla
Nej.
Ja. Sen uppe i toppen var det ju svårt, så hade man en sån termometer. Fan, det luktar aceton och skit.
เบิ่งค่ะทุกคน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะเป็นมื้อวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็
Jag vet inte om det är klokt, men det hämtar de ju
จัด ให้
ute i vattnet.
เข้ากับสถานการณ์คริสต์มาสนะคะ
Från Polen och det och sån här.
แล้วมื้อแลงพ่อใหญ่ว่าจะเอาต้นคริสต์มาส
Mm.
ของแท้อันที่ไปเอาจาก
Tog så lång tid bara.
เพื่อนนั่นแหละค่ะ
<laughs>
นั่นแหละมาอ่า
Det var evighet.
อ่าประดับนะคะ
Kokhett blev det ju.
ทุกคนรูปนี้น่ะอายุเกือบสองร้อยปีได้ค่ะเนี่ย
Varm röra det är varmt ja.
พ่อใหญ่ฝรั่งเรา เก็บไว้เป็นของ ทวดแล้วนะ
När det
คะ
ner i
เป็นของ
Mm.
พ่อของปู่แล้วนะคะทุก
Och Lovis där är ju köpa nu trovärdiga.
คนนั่นแหละ เอิ้นทวดแล้วนะคะเราก็เลยเก็บไว้นะคะนั่นแหละเบิ่งดูค่ะทุกคนเราใส่ถุงพลาสติกห่อไว้อย่างดี <laughs> นั่นแหละค่ะ
Ja, vi kör, vi körde aldrig med jäst. Vi köpte ju bara juicen liksom med vatten.
เป็นไงคะน่ารักบ่
Det stod ju jäsa.
น่ารักบ่คะ
Sen ihop köpte
Socker. Mm.
<laughs> น่า รักอันนี้ก็มีป่าน้ำนะคะทุกคนนั่นแหละ
Ja, visst. Ja, det hade jag med. Undrar om inte det låg kvar hos mamma.
Sen har jag skrivit ut den
Mm.
och
Mm.
för den jag.
Ja, jag vet inte om de uppfann sånt.
Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om man blandade svavelsyra med något annat och det blir en jävla smäll här för mig då.
Svavel då, för då blir det inte samma sak. Måste ju uppåt.
Nej, men sen när den blir boom,
Mm.
så, så tänds ju de där också sen då. Så blir det ju som en...
Mm. Ja, ihop där.
Ja.
Men, men nu finns det ju inga.
Och så köpte jag såna här långa pappersrör med så där man skulle haft lera och stoppat i här.
Mm.
Ja. Så kan man hälla ner krut och så stoppa i stubinen och så trycker man ner lera.
Mm.
Så väntar man inte det torkar sen. Blir det en smällare.
Ja, just det. Ja. Kina-puff.
Ja.